วิธีการตั้งค่าให้เครื่อง lumispa io สามารถเชื่อมต่อกับรหัสสมาชิกอื่นได้ หรือหากท่านต้องการทำให้เครื่องกลับสู่การตั้งค่าเริ่มต้น ในขั้นตอนนี้เครื่อง lumispa io จะถูกลบจากการตั้งค่าทั้งหมดที่เคยมีมา ซึ่งท่านสามารถตั้งค่าใหม่อีกครั้งโดยการอัปเดตจากแอปพลิเคชัน Vera ขั้นแรกให้ท่านเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Vera เลือกชื่ออุปกรณ์ lumispa io ที่ท่านต้องการจะรีเซ็ตเลือกหัวข้อ Device Setting และเลือก Forget this device ขั้นที่ 2 เป็นการยกเลิกการเชื่อมต่อจากระบบโทรศัพท์มือถือของท่าน
สำหรับระบบ iOS
ให้ท่านเข้าไปที่การตั้งค่าของโทรศัพท์ เลือกหัวข้อบลูทูธ เลือกชื่ออุปกรณ์ lumispa io และทำการยกเลิกการเชื่อมต่อค่ะ สำหรับระบบ Android ให้ท่านเข้าไปที่การตั้งค่าของโทรศัพท์มือถือของท่าน เลือกหัวข้อการเชื่อมต่อค่ะ เลือกหัวข้อบลูทูธ และหลังจากนั้นให้เลือกชื่ออุปกรณ์ lumispa io ของท่าน และทำการยกเลิกการเชื่อมต่อค่ะ จากนั้นให้ท่านทำการต่อสายชาร์จ wireless เข้ากับเครื่องอุปกรณ์ lumispa io และทำการกดปุ่มเปิด โดยกดค้างไว้เป็นระยะเวลา 10 วินาที โดยใน 5 วินาทีแรกไฟจะกระพริบเป็นสีน้ำเงิน และมีการสั่น 2 ครั้ง ให้ท่านกดค้างต่อไปจนกระทั่งไฟกระพริบเปลี่ยนเป็นสีส้ม และสั่นเพิ่มอีก 2 ครั้ง เท่านี้ท่านก็จะสามารถทำการเชื่อมต่อใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งเลยค่ะ